สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะไม่มีวันหยุดราชการ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อผู้ใดสิไป holiday ฮานอยกับมาดาม เตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วเราไปฮานอยด้วยกันเนาะเพราะว่าเจ็ดเซียนดังให้มาทุกวันเนาะค่ะเนาะ เป็นสายขยันอีหลีพ่อแม่พี่น้องคันบ่ขยันอีหลีให้มาบ่ได้เด้อตัวเลขแนวทางเนาะทุกวันเนาะค่ะเนาะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปพ่อแม่พี่น้องไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็น ฮานอยของ เลขมีที่มานะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามไหมเนาะ มีใครได้ใครตามกับเลขมีที่มาไหมคะ ฮานอยเมื่อวานของเขาได้ไป2รอบเนาะรอบกาชาด เข้าไปที่4774ตรงๆนะคะ แล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ77นะคะ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มา เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4นอย 4นอยถึง5นอยเนาะค่ะ0กับ2 2ตัว6หาง05 06 07 25 26 27เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว4หาง ก็จะมี205 206 207 220นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ05 06 05 07นะคะตัวเน้นตัวเจาะ05 07 25 27 3ตัวเน้น2หาง025 027เด้อค่ะ อ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกจิกนะคะ ของเลขล็อกจิกก็ได้ไป1รอบรอบปกตินะ เข้าไปที่1881เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านเพราะว่าให้ไปกลับนะคะ วันนี้ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิก ล็อกจิกให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย0กับ1 2ตัว6หาง08 09 01 18 19 12เบิ้ลก็จะเป็น00 11 3ตัว4หางก็จะมี018 019 012 001เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ08 09 18 12 3ตัวเน้นหางเดียว018นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะที่ ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของ น้องสำลี น้องสำลีก็ไป2รอบเนาะค่ะรอบ กาชาด5 โมง 4 โมงครึ่ง แล้วก็ไปรอบปกติ6 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าฮานอยจะมี4 โมงครึ่ง5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ ปิดท้ายด้วยรอบ VIP วันนี้ถ้าใครจะตามน้องสำลี น้องสำลีให้มาวันนี้รูด4นอย2กับ7 2ตัว9หาง27 70 78 21 52 28 17 71 74 76นะคะ3ตัว4หางก็จะมี2 3 2 7 6 7 0 9 7 8 5 1 2เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ น้องสำลีเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ27 20 78 21แล้วก็52เด้อค่ะ เอาบ่คล่องปานใดพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะของน้องสำลีเน้นให้5หางนะคะ เน้นให้5หาง ไปกลับในเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นเนาะเพื่อได้ไปนะคะ แต่ถ้ามันหายากเนาะรอบเฉพาะจิตเราก็ไปรอบ อะไรนะ น้อยสตาร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง นอยสตาร์จะมีกันทุกวันเหมือนกันเนาะค่ะ ฮานอย เอาอยากไปรอบใดเลือกได้เนาะพ่อแม่พี่น้องไม่ระบุไม่เป็นไรอยากไปรอบไหนก็ไปได้เนาะค่ะของแรกรับนางฟ้าต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะ วันนี้ไปใหม่เด้อค่ะเด้อวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แรกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย6กับ8 2ตัว6หาง6 7 6 8 6 9 8 7 8 9 8 0เบิ้ลก็จะเป็น6 6 8 8 3ตัว4หางก็จะมี6 8 7 6 8 9 6 8 0 6 6 8นะคะ ตัวเน้นตัวจอ6 8 6 9 8 7 8 0 3ตัวเน้นหางเดียว6 8 7เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวจอ6 8 6 9 7 8 7 8 7 8 0 3ตัวเน้นหางเดียว6 8 7เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของค่ะยังไงก็กราบขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเอาซ่องสุวรรณคือบ่ยังซ่องสุวรรณลาวพัฒนาลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเขา2งวดติดเนาะ2งวดติดลาวพัฒนาของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ไปฮานอยกันก่อน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ จะมีแต่ฮานอยเพราะว่าฮานอยไม่มีวันหยุดราชการ ถ้าผู้ใดอยากไปกับ ซองสุวรรณ สามารถติดตามได้เนาะค่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย4กับ6 2ตัว6หาง47 48 49 67 68 69เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว4หาง ก็จะมี467 468 469 446เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ47 49 67 69เด้อค่ะ3ตัวเน้น2หาง467 469นะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอแช่ชัยเอาช่อแช่ชัยกับบัวยัง บาทที่นี่ คือบาจังซันเนาะ แต่รัฐบาลไทยของเขาเดินนะคะ ชอแช่ชัยให้มาวันนี้รูด4 นอย 4 2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง เอาตัวรูดตัวเดียวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสิว่าคือกันอีกแค่บัดสิว่าบ่แต่ตัวจับคู่ตัววินบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ2 ตัว 6 หาง 2 5 2 6 2 7 4 5 4 6 4 8 4 7 เบิ้ลก็จะเป็น 2 2 4 4 3 ตัว 4 หางก็จะมี 2 4 5 2 4 6 2 4 7 2 2 4 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 2 5 2 7 4 5 4 7 3 ตัวเน้น 2 หาง 4 2 4 5 2 4 7 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใคร ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 8 9 8 0 8 1 0 9 0 1 0 2 เบิ้ลก็จะเป็น 8 8 0 0 3 ตัว 4 หาง 8 0 9 8 0 1 8 0 2 8 8 0 นะคะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 8 1 0 9 0 1 นะคะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 809 เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของค่ายยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของมาดาม มื้อนี้อัดคลิปเด็กในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า วันนี้มีคน มีเพิ่นจะจัดงานศพเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างๆบ้านมาดามนี่แหละ เพราะว่าจะมีเสียงดนตรีเสียงเพลงเนาะ ก็เลยเสียงก็เลยเป็นอ้อยๆแบบนึงพ่อแม่พี่น้องมันเด้อเกินตี 2เด้อค่ะตอนเว้าอยู่นี่ค่ะ ตี 2บ่รู้ว่าสิโหลดได้จักโมง อัดคลิปแล้วก็สิเข้าไปนอนอีกสักก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> <laughs> ยามมื้อเช้าจังสิมาโหลดคลิปบ่รู้ว่าสิตื่นอีกจักโมงเนาะส่วนสิมาโหลดคลิป เพราะว่าช่วงนี้จะเงียบสงัดดีพอดีเนาะจะไม่มีเสียงรบกวน ลุกขึ้นมาอัดไว้ซะก่อนจังไปโหลดทีหลังพ่อแม่พี่น้องโอ้ยบ่ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะคนเฮาต้องใส่ความพยายามถึงที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดของคนเนาะอ่ะบ่ว่าสิเฮ็ดหยังลงไปพยายามสุดๆ ของมาดามไม่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยวันนี้วันใหม่ไปใหม่เด้อค่ะเด้อวันนี้วันใหม่ไปใหม่ มาดามให้วันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย5กับ7อ้าวตัวเดียวกันบ่นี่บ่ตัวเดียวดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตัวจับคู่บ่คือกันเนาะจับวิน57 58 56ค่ะ56 57 58 76 78 79เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี576 578 579 557นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ56 58 76 78 3ตัวเน้น2หาง576 579เด้อค่ะมื้อนี้ละสิมาพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่บ้านบ่มาได้7เนาะหลัก7ไม่ผ่านหลัก7กับหลัก5เมื่อวานวันนี้ต้องมาแน่ๆหลัก7กับหลัก5เนาะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ